ได้เสียค่าเขาอีก เออนี่ FC ตัวยงบ่ได้ให้ยาก
FC แต่ยุ่งเรามาปุ๊บ
ปึ๊บ
นะครับถามว่า
ข้าวปลากินมาแล้ว
กินข้าวไหมกินข้าวไหมล่ะ
อ่า
ผิดกับคนอื่นนะคนอื่นอ้ายนะมาเบิ่งรถนะ
อ่า เขาแน่
ยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวต้องสั่งสั่งข้าวให้กิน
เออ เบิ่งเบิ่งตั้งแต่เก้าโมงฮอดหกโมงแรง
จ้า
เข้าสามรอบ อันนี้
เดี๋ยวดิ
พ่อใหญ่ไอ้สวนยูคา
ใช่
สีหอยไฮสีหอย ไฮ
FC FC มาจากแก
แปดเลี้ยว
มาจากแปดเลี้ยวมาจากแปดเลี้ยว
แปดริ้วป๊อดแล้วออฟฟิศอยู่ใส
ออฟฟิศอยู่พุ่นแหละอยู่ไอ้
อยู่แปะ
บ้านอยู่นี่
อยู่ใส
บ้านแฟนอยู่นี่
แฟออฟฟิศอยู่พี่
เออแต่เขากลับแล่นไปแล่นมาเบิ่ง
พาลูกค้าดูรถ
แลนไปยูค่าสี่ร้อยไร่
เอา
สวัสดีค่ะ
นี่นี่เซลลมาแล้ว
เดี๋ยวเซลล เดี๋ยวเซลลเทพดูแล
อ่า
หาแบบไหนค่ะ
พา
ตอนเดียวตอนเดียว
พาลูกค้าไปเบิ่งรถคอกนะ
เป็นตอนเดียวบ่อาย เป็น Revo หรือ All New
อยากได้อีสุตัวธรรมดานี่
ไปไปไปย่างเบิ่งเลย
อยากไปหา
พันเก้าสองพันห้าสามพันหลาย ๆ รถ
อืม
เลือกเอาเลย
ก็ดู
มาคะแนนขับกลับมื้อนี้แหละ
เออ
เดี๋ยวจัดให้ไม่ไม่ยากหรอก
รอบคนละ
เอากลับเลย เอากลับเลยบ่ยาก เออ
โอ้ยดีมาเรามา
บ่ บ่ได้ให้ยากเนาะเออ
บ่ให้ยากเข้าปกติคนอื่นมาเนี่ยก็
เออ มึงไอ้าย
ข้าวกาแฟ
บ่อ่าวันนั้นได้กินเขาวเลย
รถยังไม่ได้เบิ่งเลยตาย
ไอ้ายมีมีปลั๊กไฟชาร์จแบตบ่แบตหมดมาอีก
ไอ้กินข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเออเรานี่เราดีเรากินข้าวมาพร้อม
เออ เออ ซื้อ อ่า แล้วผู้บางบางคนล่ะเฮ็ดจังไดรถกับบ่ย่างเบิ่ง
สั่งกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน กินแล้วก็เมื่อ
กินแล้วก็เมื่อ เอ้าเพื่อไปเดี๋ยวเอ้ากินข้าวอิ่มเลยไปตั้งไหนรถไม่ได้กล่องเลย โอ้โห
ทำได้หรอ
ฟรีสไตล์พี่น้องมาซื้อเลยไอ้ายฟรีสไตล์
เออ
มาหอนปุ๊บผู้ใดยังบ่กินข้าวเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวสั่งข้าวให้กิน
อ่า พ่อพ่อกับอายอยู่ไต่สารทุกมือ
ใช่ผู้ใดมาเดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงก่อนสั่งข้าวให้กินพร้อม
อ่า
อ่าปกติก็มีแต่ลูกค้าก็พอสั่งข้าวกินอิ่มเสร็จแล้วก็หนีเลย
หนีเลย
เสีย เอ้า กินข้าวอิ่มแล้วไป <laughs> รถลาบ่เบิ่งเลยกูโอ้ยตาย
ทำได้ลง
เบิดได้ค่าข้าวเที่ยงนี่หลายเบิดหลายเป็นหมื่น
เบิดหลาย
หลายพัน
ตอนเดือนนี่หมดหมดกาเขานี่หลายเด้
หลายหลายหลาย
บ่บ่ว่าผู้ใดมาโหลดบ่มีเขากินกับมาเขามาหาโหลด เออสีหาให้กินหรอกกาแฟกาแฟก็สีหาให้กินหรอกนะ
รถบ่มีเสื้อผ้าดูแลว่าเป็นหยังครับ
อ่า
เบิ่งตามสบายเลย
อ่า
มาขนาดก็ย่างมาบอกไอ้
เออย่างโหลดอ้ายก็ย่างบ่ไหวหรอกว่า
กูก็ย่างบ่ไหวรถไหลแห้งสี่ร้อยคัน
ไอ้ถูกใจคันนี้ละเอาคันนี้ละเอออ่ะ
เออใช่ย่างจนน้ำเปียกเลยนะแล้วก็ถือใจแล้วก็ย่างมาบอกว่าจะเอาคันไหน
ไอ้พายย่างเบิ่งบ่
<laughs> บ่
ยังมึงเอาเราอยากไหนก็ไหนก็สี่เอาหรอกเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่
เออ
โอ้ยยางบ่ไหวแล้วคนเลือกสิบคันยี่สิบคันเหมือนเว้ย เปิดทุกคันเลย โอ้ยเบิ่งคลิปมาเอออ้ายขอขอขอเบิ่งคันนี้ก็คันเดียวก็พอบาอยู่พ่อยังยางไปพายเบิ่ง
เออ อ่า
อันนี้คันนั้นก็มักคันนี้ก็มัก โอ้ย มักทุกคันเลย
รถเจ้ามันมีแต่ขั้นงามเว้ย
เออย่างไปสามชั่วโมงมักทุกคันเลยบัดนี้นะ
เออ สี่ร้อยขั้น มักสี่ร้อยขั้นอ๋อ